รวมรอง นะครับ รวมเรียนด้วยครับ อิมินาสกาเลนะ ตังพุทธังอภิปูชยามา อิมินาสกาเลนะ ตังธัมมังอภิปูชยามาอิมินาสกาเลนะ ตังสังฆังอภิปูชยามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเท อาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ มายังพันเตวิสุงวิสุงรักนัตถายาติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามาทุติยัมปิมยังพันเต วิสุงวิสุงรักนัตถายาติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา ตติยัมปิมยังพันเต วิสุงวิสุงรักนัตถายาติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ขอความนอบน้อมจงมีแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธพระองค์นั้น ปาธมัมปิพุทธังสรณังคัจฉามะพวกเราระลึกถึงความรู้แม้ครั้งที่หนึ่งปาธมัมปิธัมมังสรณังคัจฉามะพวกเราระลึกถึงธรรมแม้ครั้งที่หนึ่ง ปาธมัมปิสังฆังสรณังคัจฉามะพวกเราระลึกถึงสงฆ์แม้ครั้งที่หนึ่งทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามะพวกเราระลึกถึงความรู้แม้ครั้งที่สองทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามะพวกเราระลึกถึงธรรมแม้ครั้งที่สองทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามะพวกเราระลึกถึงสงฆ์แม้ครั้งที่สองตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉาม มะพวกเราระลึกถึงความรู้แม้ครั้งที่สามตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามะพวกเราระลึกถึงธรรมแม้ครั้งที่สามตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามะพวกเราระลึกถึงสงฆ์แม้ครั้งที่สามปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามะพวกเราจะไม่ฆ่าสัตว์อาทินนาทานา
เวรมณี
สิกขาปะทังสมาธิยามะพวกเราจะไม่ลักขโมยกาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามะ พวกเราจะไม่ประพฤติผิดสามีภรรยามุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามะพวกเราจะไม่โกหกหลอกลวงสุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามะพวกเราจะไม่ดื่มสุราของมึนเมาและยาเสพติด
อิมานิปัญจสิกขาปทานิ บทที่ต้องศึกษาห้าเหล่านี้ สีเลนะสุขติงยันติ คนทั้งหลายจะถึงสุคติได้ก็เพราะศีล
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทาจะถึงพร้อมด้วยทรัพย์สมบัติได้ก็เพราะศีล
สาธุ
สีเลนะนิพุติงยันติจะถึงความสงบร่มเย็นได้ก็เพราะศีลตัสมาสีลังวิโสทะเย เพราะฉะนั้นบุคคลควรชำระศีลให้หมดจด
สาธุพรหมาจโลกาธิปติสหัมปเตกรันติเยปุรามายาจาตาสังอุกาสตตปลชคชาติกาเตเสสุธรรมังอนุกัมปิมังปะชัง